สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกดกับน้องขวัญมาที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารี วันนี้เป็นวันอะไร
จานค่ะ
ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันอะไรวันสำคัญ
อ๋อวันแม่
ใช่ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ เรามาทั้งครอบครัวเลยก็จะมีน้องขวัญเกดแล้วก็ปู่ย่าตายายปู่ย่าพ่อแม่มาครบหมดทุกคนเลยค่ะ เพราะวันนี้เรามาครอบครัวใหญ่ อยากไปยัง ถ้าอยากไปแล้วก็ไปกันเลย นี่นกแก้ว นกแก้วมาคอน้ำเงินอกเหลือง
เหมือนนกกับโรบินสันครูโซไหม
เหมือนคุณจำไม่ใช่
นกอะไร
ตัวตัว นกกระตั้วโมรักกัน
ไม่เป็นไร
อืม
มันตกไม่เยอะ นกกระตั้ว มันงามนะดูดิ
มีปลาคาร์ฟมีด้วย แม่ว่ามีกี่ตัว
แม่เข้าฟรีสามารถนั่งรถได้ด้วย
อืม
นั่งรถฟรีด้วย แต่คุณพ่อกับคุณลูกต้องเสียตังค์เพิ่ม
อืมสำหรับวันแม่เท่านั้น
เฉพาะวันแม่เท่านั้น แต่เราเอาแบบ walk เดินดูสัตว์เราไม่นั่งรถราง เพราะคลิปนั่งรถรางเรามีแล้วไปดูย้อนได้
อืมโอเค เราจะเริ่มไปไหนจุดแรก
จุดแรกเราจะเดินตรงนี้ก่อนเฮ้ยมันสวยมากเลยเขาจัดมาใหม่อ่ะ
โอเค
ก็มีถังขยะด้วยนะ
โอเคจ้ะถังขยะ
กลางคืนก็จะ
อ่า
จ้ำน้ำเชื้อก่อน เนี่ยแม่น้ำเชื้อใช่เอง
เฮ้ย น้ำยาฆ่าเชื้อ
เชื้อ
เออ
ดูน้ำฝนมากกว่าแม่
อ่ะเกรซมาแล้ว
อ่า
มันอยาก
นี่เราก็เดินมากันแล้ว
อันนี้กลางคืนถ้าจะเปิดไฟ
ไม่ฝนตกอ่ะ
อุ้ย
รู้สึกว่ามันจะตกหนัก
โอ้ยยาแดงอ่ะ
เรามาช่วงหน้าฝนฝนเลยตก
ฉลองวันแม่ฝนตกถ่ายรูปให้แม่หน่อย
อ่า โอเค
ถ่ายรูปให้แม่กับพ่อหน่อย
จุดแรกเราจะเจอสัตว์อะไรตัวอะไร
เราจะเจออุ้ยแม่มันมีอะไรจำลองด้วยแม่เราไปดูดิแม่
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะโผล่หัวมันอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวนี้ใช่ไหม
ลีเมอร์หางวงแหวน
แม่มันหลบฝนแล้วแม่
อ่า
โอ้ยเอ็นดูมันนะ โผล่ไหมเนี่ยลูกเนี่ย
อันนี้คือลีเมอร์
ลีเมอร์หางวงแหวนอุ้ยดูเขาไม่รวมกันดิ
ตัวฝน
น่ารักดีอ่ะ
เออ
เดินแล้ว เดินแล้ว
ไม่ขี้เลยแม่
อีกัวน่าใช่ไหม
มีสองตัว
แต่เราจะเรียกอีน่ากลัว
โน่นโน่นโน่น
อุ้ยตัวนู้นก็มีนู่นกำลังคืบคานเข้ามา
เดิน
2 3 4 5มี5 นิ้ว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออี
อะไร ดูซิดูซิ อุ้ยนิ้วเขาไม่เท่ากันเห็นไหมนิ้วเท้าเขาอะ
ไปแล้ว
นิ้วนางเขาจะยาวอะ
หลบฝน
เหรอลีมอนรับ
ไหนลีเมอร์เหรอ โน่น
เอา
ตัวอะไรร้องอ่ะ
มันลบฝนเหมือนกันนั่นแหละ
พ่อมันหลบ แม่มันหลบฝนนะแม่
กินอะไรอ่ะเคี้ยวเงียบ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 ในปาก
กินขนม
อะไร
ตัวนี้
ตัวเล็กไหม
ไม่เล็กแล้วอายุ
ไม่เล็กแล้ว
หลายปีแล้วน่ะ
ไม่จับเลย
ท่านรอหัวนิ่งตรงแดงตรงแดงครับ
อะไรข้างล่างอ่ะแง่งอะไรข้างล่างอ่ะ
อืม นี่ไง
ไหนพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะม่วนกอ วิ่งลงอ่ะ
Oh no!
อ๋อมันเป็นหน่วยอันนั้นมันเลยเป็นสีม่วง อ๋อตกใส่หลังมัน
ตอนแรกคิดว่าไข่อันนั้นอะ
ตัวใหญ่ใหญ่
สไลเดอร์
ใหญ่ใหญ่ตัวมันอะ
ใช่
อืม
ทำมาสไลเดอร์ เนี่ยแม่มันมีภาพจำลอง
เอ๊ะลงการนะ
เสือขาว
ตัวผู้ตัวเมียมั้ง
น่าจะ หลบฝน
โอ้ยดูดิสวยเนาะ
อืมสวยใช้ได้ ไป
เสือโคร่งขาว ถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังไหนที่ไหนลูกประเทศอะไร
ลักษณะ
อินเดีย
อินเดีย
อินเดียอุ้
เนปาล
ย
แม่มีเนปาลด้วย
ใช่ เนปาลที่กำเนิดพระพุทธเจ้าไงเอ้ยกำเนิดว่ะที่พระพุทธเจ้าประสูติไงลูก ประเทศเนปาลนั่นแหละ
นี่
อุ้ยดูเขาเดินดิ
มันรู้ว่าฝนหยุดตกแล้วไง เออมันมองหน้าเขาแล้วเลียปากเลย
มันจะกินไง เขาบอกห้ามปีนเล่น มันอันตรายไงลูกถ้าตกลงไปอ่ะ เสือมันเป็นสัตว์กินเนื้อจระเข้เป็นสัตว์กินอะไร
ที่เอาเนื้อ แม่มันจระเข้อยู่ไหนมันซ่อนอยู่ตรงนั้นมันหลบฝนน่ะ
อ๋อเออทำไมไม่ค่อยมีน้ำเลยเนาะ
เออ
เสือกับจระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อ ลิงอ่ะลิงอ่ะ
พืช
สัตว์กินพืช ข้างหน้า
นี่อ่ะนี่อันนี้ตัวนี้อ่ะ
ว้าว
โอ้อันนี้ก็
อุ้ยมีตรงนู้นอีก
อันนี้ก็ตะเข้โขง
ตะโขง
ตะโขงเออ
ตะเข้โขง ใช่ไหม
ปากมันจะมนมน
เหมือนของปลอมเพื่อของปลอมมาวางเราก็ไม่รู้
โอ้โหตัวหมันเลี่ยมเนี่ยนะ
เดี๋ยวต่อ นะ
ของจริง
แม่ แม่มันเหมือนตัวที่คิดว่าเลยแม่จำได้ไหมที่มันอ้วน ที่มันเป็นตัวสีม่วง
มีหลี
โห
มีหลีตามองด้วยนะ
โอ้ ทำไมมีแค่ตัวเดียวอ่ะ
ดู ตัวเดียวที่ไหน
ปกติมันมีเยอะมากเลยนะแม่มันหายไปไหนหมดอ่ะ
หลบฝนนะ
เพาะพันธุ์เปล่า เอาไปเก็บอันนี้อ่ะมันกินน้ำมากินอย่างไร เหมือนปากมันกินน้ำเลย
โอ้ นี่ไงมันมี อุ้ยปู่กับย่าเดินไปไวมาก
เจ๊แม่ถ่ายรูป เจ๊มาแม่ถ่ายรูปเจ๊ เอาเจ๊หันหน้ามาหน่อย อันนี้อะไร
อุ้ย
สมเศษสมเศษ
ผมเซฟ หมาช่าง
หลบเสร็จ
พูดซะดังเชียร์
หลบฝนเหรอแม่
ผมเศษเห็นไหมตัวเขาจะมีสองสี
แม่มันหลบฝนเหรอแม่
สมเพชรหน้าประมาณนั้นแหละ
เนี่ยนี่ไงภาพจำลอง
เออเดี๋ยวนี้เขามีภาพจำลองให้ด้วยนะ
แม่บางที่มันก็ไม่มีอ่ะแม่
บางจุด
บางจุดก็ไม่
ไม่ได้ปั้นไง
ไปรูปไปเรื่อย
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหน
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอะไร
แป๊บนึง
ประเทศไทย
ไหน
เนี่ย
ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะไหน หาตัวเดียว
ไหน
อ่า
ไปกัน
เออ
ไป
โดย
ตัวละ
ตัวอะไร น่ารักว่าน่าเลี้ยงเนาะ
แต่ว่า
แม่แมวดาวมาชื่อว่าเล็กนะเนี่ย
น่ารักมากเลย
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดียจีน
เหมือนแมวมากเลย
แม่ถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดียจีน
ฮะ
อินเดียกับจีนอ่ะแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ๋อประเทศอินเดียและประเทศจีน ถิ่นกำเนิดของมันอ่ะ น่ารักเลยดิจุดจุดจุดน่ารักดีอ่ะ เลี้ยงไม่ได้นะเป็นสัตว์สงวน
เอาแม่
แมวดาว
โดนจับ
อือหือ อะไรนี่
ลาย
ฟลามิงโก้ใหญ่
นกฟลามิงโก้ใหญ่มาขาวเสือ
Greater Flamingo ถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกาตอนใต้ของทวีปยุโรปเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ
มันบอกไหมอายุเท่าไหร่
ไม่บอกไม่เจอ เสืออะไรนี่
เสือลายไหม
โอ้นู่น
แม่รู้สิมันหาวแม่
เจ๊ดูสินะหลกเห็นตัวมันไหมนะหลก มันกำลังเลียขนอยู่ นั่นไงเด็ก
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อุ้ยตัวอ้วนมากเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยใครไปทำมันเสียศูนย์ขนาดนี้เนี่ย จริงๆมันต้องเพียวกว่านี้ไม่ใช่หรอ
ท้องเปล่า
เหรอ
อุ้ยมีมะพร้าวด้วย
โอ้มันเหมือนท้องเลยอะ
โอ้ยท้อง
แม่มีมะพร้าวด้วย
หรือว่ามันจะคลอดลูก
แม่มีมะพร้าวด้วยแม่
เออมันขี้มันขี้
มันทำอะไร
มาขี้กับฉี่อะ
โอ้มันท้องมันเบ้อเร่อเลย
ขอดูหน่อยค่ะมาทำอะไรอ่ะ
แล้วมันมีตัวเดียวมันท้องได้ไง
มันฉี่มันฉี่
ตัวผู้ไม่เห็นมีเลย แปลกเนาะ
มันอ้วนหรือเปล่า
อุ้ยท้องมันยื่นออกมา
มันไขมันมันไง
ดูดิดูดิเธอดูดิ
ก็มีอยู่ตัวเดียวไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันขี้
ก็น่ากำลังงงอยู่นะ
แม่มันขี้
หรือว่าเปิ้ลฉีดยาให้มันท้อง
ว่าไปเรื่อย
อุ้ยมาใกล้เลยอะ ตัวเล็ก
เฮ้ยพยายามเคาะ
อุ้ยดูดิ น่ารักอะ
โอ้โหเท้า
เท้ามันใหญ่มากดูเท้ามันดิ
ไขมันปุ๊
แม่
จริงเหรอ
เออ
เออเอ้ย เสียศูนย์หมด
มันยำต้องท้องเหมือนนมไงเหมือนมันไขมันมันยอมต้องท้อง
โอ้ตายแล้วกินนอนกินนอน หุ่นเหินเสียหมด
ไง
เออวอ
เซวันเซวัน
ไม่ใช่เซรั่ส ไม่น่ารัก
แต่ว่านู่นไงนู่นไง
ไหนอะ
นู่น
อ๋อคล้ายๆเหมือนแมวดาวเนาะ ลายมันอะ
เซอร์วัน
กรุณาอย่าเคาะกระจก ปะ
แม่เนี่ย
เห็นไหมเกตหน่อย
อะไร พารักเพื่อน
อุ้ยสวยเนาะ
อุ้ยเหมือนแมวนั้นเลยอะที่เขาทำเลี้ยงอะแม่
งานละขึ้น
อุ้ยมันหลบฝนแล้วแม่
เสือดำ
แม่มันหลบฝนนะ
ยังปิดไม่ได้อยู่เนาะขนาดฝนตก
นี่ไง นี่ไงพ่อแผนที่อะพ่อ
แผนที่ที่พบเจอไงโลก
แล้วขวาน
ในประเทศไทย
พวกเดียวกัน
ดำแบบดำสนิทเลยนะ
ก็เสือดำ
หมวกไปถึงปาก
แม่ในประเทศไทยไม่เจออะ
เหรอ เรามองไม่เห็น
ลูกขวานไงโลกนี่ไง
โอ้โหเล็กมากเลยอะพ่อ
ไหนอะ
แล้วก็ขอ
ดำ หนักหนัก เออมันจะแม่นี่มาเหื่ออาหารมันมั้งน่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมา ไม่ได้เอาอะไรมา
ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า
อุ้ยกินอะไรอ่ะจับอะไรกินอ่ะ
ไส้เดือน
เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ ได้ไหมได้ไหม เอาไปไหน
เข้าหาแม่มา เดี๋ยวนะนิดนึง
น่ารักดีอ่ะ
แม่ก็เห็นเหมือนมีคนเลี้ยงด้วยนะแม่
ไปละไม่มีอะไรกินไปละ โอ้ดำน้ำเก่งเลยนะ
ว่ายน้ำเก่งจัง
โอ้โหบุญละ
ให้มันช่วยสอนเขาหน่อย
ไปละไม่มีอะไรกินก็ไปละฝนตก
ดูเขาวิ่งเดียน่ารักดีจุ้ยนุ้ยจุ้ยนุ้ยเอาไปไหนนะหายแซ่บหายสอย
ไป เข้าถ้ำละ
หมาป่ะ เอาหมีขอเหรอ นึกว่าหมีหมา
นี่ไงเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยืนเท่เชียร์
ลักษณะคือเป็นหมีใช่ไหมนี่คือหมีขอใช่ไหม
แล้วตัวจริงอ่ะ
ค่ะ
เรามาดูตัวจริงกัน
เราไปดูตัวจริงกัน ตัวจริงเป็นไง
นี่ไง
แอนอุ้ยดูหน้ามัน หน้ามันจะสีซีดกว่าตัว แอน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 นี่ก็ทำหน้าดิ
พ่อมีภาษาเบลด้วยนะ
จ้าสำหรับคนนะนี่ไงมองไม่เห็นไง
เฮ้ยพบได้ที่ไทยอ่ะเนี่ย
ไทยเป็นส่วนใหญ่เหรอ
คนมองไม่เห็นบ้า
ไทย มาเลเซีย ได้อะไร
พม่าอินโดนีเซีย เนี่ยพ่อภาษาเบลอ่ะ
จ้าลูก
อ๋ออยู่ทางเอเชียนี่ ทวีปเอเชีย
อันนี้เรามาเข้ารังนกหลักชนิดโอ้นี่
นกอะไรเจ๊นกอะไรนกพิราบอะไร
นี่แล้ว มาดู
วิกตอเรีย นกพิราบหงอนวิกตอเรีย
อ้าวล่ะไม่มีสักตัว
เป็ดแมนดาริน
เป็ดแมนดาริน ครับพบหบได้แล้วครับ
อุ้ยพบในจีนญี่ปุ่นเกาหลีและก็ไต้หวัน
สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
ไต้หวัน ไหน
ส่วนมากจะอยู่
เห็นแต่เห็นตัวสีเทาเนี่ยตัวสีเทาแต่ตัวสีสียังไม่เห็น
เออ ไป
โอ้ นกชาไปไหน นกชาไปไหน
ชาปีไหน เออเนี่ย
ไหน ปีกปีกมันจะออกเขียวๆอ่ะ
พบได้ในเอเชีย และเอเชีย
ที่อยู่ข้างบนอ่ะ
แต่ช้า
โอ้แทบจะมองไม่เห็นเลย
อุ้ยตัวนี้สวย
ไหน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 
สวัสดีค่ะ
ไก่ฟ้าหลังขาว
เสียงแกดี แม่เสียงแกดีไหม
อันนี้ตัวอะไรตัวอะไร
เนี่ยแคท
อ่ะ อยู่ประเทศอะไร
แอฟริกา
อยู่แถวทวีปแอฟริกา
South Africa ต้อง South ด้วยลูก
ทางใต้ของทวีปแอฟริกา
ชอบกิน
นี่ไง
จิ้งจกตุ๊กแก งูแมงมุมที่เลี้ยงสัตว์
เกตเห็นไหมที่มันมีชอบมีในการ์ตูนอะโลก อ๋อมันทะเลนเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมา
โอ้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่เป็นสัตว์สงวนนะเอาไปเลี้ยงดีเลยเพราะมันกินจิ้งจกตุ๊กแกงูแมงมุม
แมงสาบไม่กินหรอ
น่ากินเนี่ยแหละกินพวกแมลงอ่ะกินหมดเลย
อ๋อ นกเงือกนกเงือก
โน่นน่าให้
เออหรือจะนกเงือกเงือกเหรอ
ทำไมจมูกมันทำไม
ดูดิปากมันใหญ่มากเลย คราวที่แล้วอ่านชื่อมันผิดมันเดือดร้อนคราวนี้เหมือนแบบ อารมณ์ไม่
มันหลับมันนอนอยู่
โอ้มันหลับเหรอ
ใช่
หลับดีเนาะหลับม่วนเนาะ
โอเค
แม่จะ
ตัว หงอนเหลืองนกกระเตือเตือเล็ก
งอนเหลืองจริงด้วย
เตือเตือเล็ก
เออมันกินหั่น
แทะเล่น
แทะเล่นเดี๋ยวก็หัก โอเค
ไม่มีอะไรทำแทะเล่นแทะเล่น
อันนี้ก็เหมือนเดียวกัน ใช่ไหม
ตัวหงอนเหลือง เดี๋ยวเราไปดูไก่ฟ้ากัน อันนี้คือ
ไก่ฟ้า
ฟ้าหลังเทาแข้งแดงแข้งก็คือขาถ้าแข้งขาสีแดง ทำไมสัตว์ชอบหันหลังให้เพราะอะไร ไหนเนี่ยอุ้ยเหมือนใส่หน้ากากที่หน้าเขาเห็นไหมสีแดง
เออ ป้า
เขาบอกว่าตอนเวลาฮิปโปขี้คุณต้องอยู่ไกลๆเพราะมันจะสะบัดตูดไปมา
โอ้ทำไมมัน
ไม่ดำน้ำนานจังวะ
ดำนั้นนะ ตายอย่างน่ะอืดเหมือนอืดเลย
ไม่ตายมันดิ้นไปดิ้นมาเหรอ
เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆปะ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน
นั่นไงฮิปโปน่ะ
ว่ามันหลับในน้ำเหรอ
ทำไมหายใจในน้ำได้นานจัง โอ้มันกินอะไรอยู่น่ะ เสื้อเธอเปียกแล้วน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมหน้ามันงุกงิกงุกงิกอ่ะ
โอ้ดำน้ำนานมากเลยอ่ะ
เก่งเนาะ แต่ฟันมันแข็งโผล่มาแล้วอะไรดูหูคุณสิ
เฮ้ย
หูน่ารักเชียว
โหมันไปหายใจข้างบนฟู่
เอาลงไปหาหมอ
อ๋อหลบฝนมันชอบฝนโดนหัวเดี๋ยวไม่สบาย
อยู่ในน้ำเลยไม่เปียกดี ฉลาดมาก
โอเค
เมื่อเทียบกับฮิปโปเตมัสในแม่น้ำไนล์เป็นสัตว์กินพืชเช่นใบไม้หญ้ารากไม้และผลไม้ที่ร่วง
อ๋อ
ตั้งท้องนาน
ไม่ชอบอยู่ในน้ำ
ไม่ชอบอยู่ในน้ำ
เหมือนเขาพูดหรือเปล่า
เอ้ยไม่ชอบน้ำแต่อยู่ในน้ำเลย
ตั้งท้องนาน 6 ถึง 7 เดือน
อืม
เฮ้ยแม่
โอ้ยก็เกือบคนนะคน9 เดือน
อืม
อะไรเลยดูหน้าเขาสิ สวยจังเลย
อ๋อมันชื่อว่าอีเห็นธรรมดาแม่
เออคุณเห็นคุณเห็น อ๋อเหรอ อันหนูชื่อคุณเห็นเหรอ
ไป อุ้ยขายาวมากเลยอ่ะ
อันนี้คือสมเสร็จนี่มันสีเดียวเนาะ
อ่า
แต่สมเสร็จของเอเชียมันจะเป็นสองสี
นี่ของบราซิลอ่ะลงน้ำแล้ว
ถูกไหม อันนี้เป็นสีเดียว อุ้ยดูขาเขายาวเนาะ
อ่า
หางดูหางเขาดิ
แทบไม่มี
แทบไม่เห็น หน้าเขาเหมือนชะมดเนาะโค้งมา
ใช่
ลงไปเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหอาบน้ำมั้ง โอ้น้ำก็มันลึกเนี่ยเออลึกไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้
โอ้ลึก
โอ้ โอ้
มาแว่แล้วน่ะน่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ว่ายน้ำเก่งกว่าแม่อีก
ตามันดีแม่
ฉันกำลัง shower อยู่นะ swimming swimming now
เฮ้ยมันกี่ละ
กินอะไรอ่ะ
อะไรมันหล่นในน้ำอ่ะ
มันเดินหรือมันว่ายน้ำ
เดิน นะแล้วมันเป็นตึกตึกตึกมันเดินแล้วมันแบบเป็นลายลายอ่ะว่ายน้ำ
อยากเห็นมันว่ายน้ำอ่ะมันน่าจะว่ายเป็น
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ โห เหมือนสาวสวยขึ้นจากท่าน้ำอ่ะ โอ้ ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โห
จมูกเหรอจมูกเหรอ
ใช่
ตัวผู้ หางนิดเดียวเองดูดิ แม่ตัวผู้
ไป
อ่ะ let's go มันอะ
อันนี้เม่น
เวลามันสะบัดอะขนมันจะหลุด ที่มันเจ็บมาก
เม่นรับแล้ว ไปเอาไปดูตัวอื่นต่อ
แม่ เล่นเคยโดนอะไรนะเคยโดน นั่นมันโดน ใหญ่
เออเม่นเผือกหรือเปล่า
อันนี้มันเผือกเนี่ยที่นอน ตัวมอมแมม จากัวโอ้โหขนสวยมาก
หันหลังให้เรา
ขนสวยมาก มีโมเดลด้วยที่รัก
เสือจากัว และคูนเผือก
ขนฟูเหมือน ตอนมันปวดขี้เหมือน
เอาไปช่างงั้น
อารมณ์บาจอย อารมณ์บดี โอ้ยโชว์โชว์ ตองเห็นไหมนอนโชว์อะตอง
ไหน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 
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเสือกันไป
เสือที่มันเยอะ
ตัวเล็กที่นู่นตัวใหญ่ ย้ายไปแล้ว
ลวกกระเป๋า เดี๋ยวนะ มันน่าจะโซน
ที่เล่น ที่เล่นนะ
เท้าโคตรใหญ่อะ
มีรถให้เล่นด้วยอะแม่
มีรถให้กลับลูก
ไม่ใช่นะ มีอะไรให้เล่นด้วยให้มันวิ่งเล่นออกกำลังกาย
มีขี้มัน
หลับอยู่
ตัวมันเล่นนะเงาขนาด
มันนอนอ่ะ
มี อันนี้คือเสือดำเจอในที่ไหนลูก
นี่คือเสือดำ
เสือดาว พบเยอะที่ไหน
ถามลูกละลูกลืม
บอกไหม ป่าทางภาคใต้ทวีปเอเชียพบในป่าทางภาคใต้
โอ้ดูมือ
หันหน้ามาแล้วโชว์ความสวย อะไรละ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 โอ้โหโอ้โห พักผ่อนกายา
ประเทศแก่ใช่ไหมนะ โอ้โหขาวโบ๊ะเลยหนึ่งสอง
นี่นั่นไงมันเล่น
ข้างนี่นี่นี่มันเล่นเปล
ดูเขามือจับเด็
กลัวตกไง
ทำไมตัวใหญ่จังอ่ะพ่อ
เจอในประเทศลาเกต
เจอในประเทศกัมพูชาลาวเวียดนาม
ลาวเวียดนาม
อ้าวไม่มีในไทยเหรอ
ไม่มี
เสียดายจัง ตั้งท้องนาน180 ถึง 190 วันออกลูกครั้งละ1ตัว
โอ้
โหโอกาสสูญพันธุ์มีเพราะมันออกลูกน้อย
อืม ใช่
หางมันเป็นสีขาวนะตูดสีแดง
อืมฮึ
โอกาสสูญพันธุ์มีไหมแม่
คือคลอดลูกทีละตัวไง
เหมือนคนเหรอแม่ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆที่สวนสัตว์ในซาฟารีนี้ก็โอเคนะ โอเคไหม ทุกคนต่างโอเคหมดเพราะว่าเราได้เดินออกกำลังกายด้วยมีสัตว์ก็เยอะไหม ประมาณ50-50แต่ว่าก็ดีอยู่เพื่อนก็มากันได้นะคะ ที่วันแม่แม่เข้าฟรีอย่างเดียวแต่เราไม่ได้เข้าฟรีเราเสียตังค์กันหมด หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนมีที่ช้อปปิ้งเยอะแยะเลยบ๊ายบาย